ไปดูหนุ่มๆเขา ช่วยต้นไม้นี้ฝนตกน้ำท่วม ท่วมต้นไม้อยู่เยอะหลายต้นเลย เลยวันนี้เขาก็มาทำ ทำพิธีปล่อยน้ำ ดูตาไม่รู้อีรอดไหม ฝนตกหลายวันค่ะที่หน้าเขาวันนี้ก็เลยมาช่วย
ช่วยต้นไม้
ช่วยต้นไม้
ท่วม
ช่วยด้วยวิธี
โอ้เนี่ยทำภาพไปถึงบอกเนี่ยช่วยต้นนี้
เปิดทางน้ำ
ช่วยต้นนี้
เปิดน้ำออกจากสระ
<laughs>
ช่วยต้นนั้น
ช่วยทุกต้น
ฮะ
ช่วยทุกต้น
ทุกต้นที่น้ำท่วม
อ๋อ
ระดับน้ำห่างกันประมาณ
อันนี้มันมาก็มัน
ศอกหนึ่ง
มันก็แค่นี้นะต่อไปมันพอพอมันเยอะมันก็ไหลออกเยอะมันก็ไหลออก
อืม
รักษาถนนด้วย ถนนมันไม่ช้ำ
อืม ภูมิปัญญาเขาเรียกปัญญานะ ปัญญาใช่ไหมอย่างนี้ เขาเรียกอะไรอะ
ไม่รู้
ฉลาด
ไม่
<laughs>
ไม่ต้องฉลาดก็คิดได้
ไม่ไม่ต้องฉลาดต้องคิดได้ใครๆก็คิดได้ว่าต้องเปิดน้ำ
ไม่ต้องฉลาดก็คิดได้ อ๋อนี่อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งค่ะเปิด ขุดขุดถนนนี้ ให้น้ำออกจากสระเพื่อที่จะช่วยต้นไม้ที่ จมน้ำ
ที่เราปลูกไว้
อืม
ประมาณสามสิบต้นรอบ สระนี้
โอเค
ห้าสิบ
เยี่ยม
ห้าสิบประมาณห้าสิบกำลังจะปลูก
เนี่ยก็แลแลดูพันนี้ก็แล้วกันนี่ นี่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 แล้วก็ไปนานู้น วิว สุดลูกหูลูกตา โชคดีที่นานี้ยังเป็นของเราที่เราทำอยู่ถ้าเป็นคนอื่นทำนี่ไม่รู้ปล่อยน้ำไปไหน <laughs>
ปล่อยไปนาเพื่อนสุดจะเบ้
ปล่อยไปนาเพื่อน โอ้ยนี่หน้าดักไอ้นั่นจังเลย
ดักเลย
ดักปลา
สัปดาห์อยู่มันคืนนี้มันออก
ได้นะนี่ ฮ่า
กลางวันมันไม่ออก ก็ไปหาซื้ออันนั้นมาเลย
อ่า
มันจะปรีด ปรีด
อันนี้เป็นหมาก
ปรีด ปรีดมา
หมากที่
ปลามีอ่ะนี่
มูลนิธิ ป่าทะเลเพื่อชีวิต
ไปหาใส่เหรอ
บริจาคมาเป็นแนวยาวสวยค่ะนี่นาเรา แล้วก็อันนี้เป็นยางที่ได้มาจากกลุ่ม
ปล่อยไปได้ว่า ไปได้ก็ไปตาม
คุณยางยางนี่ได้จากไหนแล้วนะ เขาลูกกลม กระบี่เนาะ
ยางเหรอ
เออ
เออ
เขาลูกกลมกระบี่สองต้นนี้
ครับ
นอกนั้นก็จะเป็นต้นไม้ที่ปักพวก
บอกอายุเด็กโลกกันเลย
กี่ปีแล้วอะสอง
สองปี
สองปี
ปีครึ่งสองปี
เนี่ยเราไปที่กระบี่ที่เขากลมแล้วเขาให้มาส่วนใหญ่ต้นไม้ที่นี่ปลูกเนี่ยนะคะจะเป็นต้นไม้ที่เพื่อนให้มาทั้งนั้นเลยค่ะ เพื่อนฝากปลูก
เพื่อนก็อยู่ในกลุ่มที่อนุรักษ์
เรา ครับ
แนวนี้ครับป่าทะเลเพื่อชีวิตกลุ่มอนุรักษ์เขาลูกกลม กลุ่ม
ลำทับ
อนุรักษ์เขาพลูลำทับ
ไปกินกาแฟกันแล้วไป
อืม ไปน้ำกำลังจะเดือด
ไปเลี้ยงกาแฟมั้ง
นู่นบนเขานู่นเราเห็นมีคนอยู่ลิบๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นคนไหมเดินอยู่บนเขา โอ้วันนี้วันหยุดค่ะมีคนมาเที่ยวอยู่ ค่ะ
โก้ขึ้นไปเลย
ไม่ไม่รู้จัก โอเค ให้ดูภาพบรรยากาศว่าเรามาเอาน้ำออก จากสระเพื่อไม่ให้ต้นไม้ตาย ตอนเขาขุดเราไม่ได้มาแลนะ มาแลเอาตอนนี้นะ อย่างน้อยต้นนี้รอดค่ะ อันนี้ต้นไม้นี้พี่สาวยุรีให้มาจำได้ต้นนี้ มะพร้าวส่วนมะพร้าวกล้วยนี่ก็เป็นของเพื่อนบ้าน ญาติพี่น้องทั้งหลายเนี่ยตอนนี้ดูนะ ไหลแบบนี้เลยไหลดีด้วย โอ้ยน่าเล่นจัง ไปก่อนแล้ว